สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 105 นะครับ GoldRobotScalping วันนี้เราจะอาศัยกลยุทธ์ที่เรียนมาจากตัวอย่างที่ 104 นั่นก็คือ Double RSI จาก Multi Time Frame มาใช้ในการสร้าง EA ปั่นล็อตทองคำกันนะครับ EA ตัวนี้นะครับ จะใช้หลักการเดียวกันกับตัวอย่างที่ 104 ในการเข้าไม้นะครับ ก็คือใช้ RSI ของ Time Frame Day เป็นตัวหาเทรนว่าเป็นเทรนขาขึ้นหรือเป็นเทรนขาลงนะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเราก็จะเปิดไม้ buy ถ้าเป็นเทรนขาลงเราก็จะเปิดไม้ sell นะครับ และจุดที่เราจะใช้ในการเปิดไม้สำหรับ EA ปั่นล็อตนะครับ เราจะใช้เป็น Time Frame 5 นาทีนะครับ จุดที่ใช้ในการเปิดไม้ก็เช่นเดียวกันกับตัวอย่างที่ 104 นะครับ ก็คือ RSI เราจะเปิดไม้ buy เมื่อ RSI ตัดขึ้นเส้น 30 นะครับ ก็คือ Oversold นั่นเอง และเราจะเปิดไม้ sell เมื่อ RSI ตัดลงเส้น 70 ก็คือเส้น Overbought ของ RSI นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า EA ตัวนี้นะครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเอาไป back testing นะครับ ระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยออกออเดอร์ได้มากถึง 557 ออเดอร์เลยนะครับ เรามาดูการเขียน EA กันนะครับ เริ่มต้นเรามาดู constant และ variable ของ EA constant มีอยู่ด้วยกัน 9 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA lot เท่ากับ 0.01 grid distance เท่ากับ 25 close money เท่ากับ 10 RSI period เท่ากับ 14 RSI day level up เท่ากับ 60 RSI day level down เท่ากับ 40 RSI overbought เท่ากับ 70 RSI oversold เท่ากับ 30 ส่วน variable นะครับมี 3 ตัว grid distance คูณ 2 total lot แล้วก็ total count เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอา constant และ variable เหล่านี้ไปใช้งานกันอย่างไรนะครับ เมื่อผู้เรียนตั้งค่า constant และ variable เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะครับ มาดู area ที่ 1 ก่อนนะครับ area ของการเปิดไม้แรก มาพิจารณาของการเปิดไม้ buy ก่อนนะครับ เราจะเริ่มจากการใช้ block no trade filter by type เลือก buy นะครับ ถ้าไม่มีการเปิดไม้ buy นะครับ เราจะมาพิจารณานะครับ มาดู condition ฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ เราจะมาพิจารณาว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นไหมนะครับ โดยการใช้ block condition ตั้งเงื่อนไขดังนี้นะครับ indicator RSI นะครับ RSI period เราใส่ 14 ลงไปนะครับ และ time frame นะครับ เป็น time frame day นะครับ ณ ขณะนั้นนะครับ RSI period นี่นะครับ 14 time frame day เนี่ยนะครับ มีค่าสูงกว่า RSI day level up ไหมก็คือเส้น 60 ไหมนะครับ ถ้าขณะนั้นนะครับ RSI ชี้ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ มันก็ต้องยืนอยู่เหนือเส้น 60 นั่นเองนะครับ แล้วเมื่อเราได้ภาพใหญ่แล้วใช่ไหมครับ ภาพของ time frame ใหญ่แล้วว่าขณะนี้เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้น ใน time frame เล็กนะครับ เราก็จะหาจุดเข้า buy นั่นเองนะครับ จุดที่เราจะเข้า buy นะครับ เราจะเข้าเมื่อ RSI นะครับ RSI period 14 ของ time frame 5 นาทีเนี่ย มีการตัดขึ้นเส้น oversold ก็คือเส้น 30 นะครับ ถ้ามีการตัดขึ้นณจุดที่เราพิจารณาแล้วว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น เราก็จะเปิดไม้ buy นะครับ การให้ 2 เงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงทั้งคู่นะครับ เราใช้ block and จาก controlling block นะครับ มาเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำการเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ ด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ ตัว stop loss นะครับ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราตั้ง stop loss ในจุดที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพของการทำงานก็จะมีมากยิ่งขึ้น ในตัวอย่างนี้นะครับ stop loss นะครับ จุด stop loss เราหาจากจุดต่ำสุดเมื่อตรวจเช็ค 3 แท่งเทียนย้อนหลังนะครับ โดยการใช้ market property หาจุด lowest price แบบ candle period พิจารณาจาก candle ID 1 ถึง candle ID 3 เห็นไหมครับ จุดนี้ก็คือจุดที่เราจะตั้งเป็นจุด stop loss ไว้นั่นเอง ส่วน take profit เราจะไม่ใส่นะครับ ก็คือ no take profit ใส่ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่เป็นการเปิดไม้แรกนะครับ แนะนำให้เอา once per bar มากรองนะครับ ก่อนการเปิดไม้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับดูฝั่ง sell บ้างนะครับ เริ่มต้น no trade sell นะครับ ถ้าไม่มีการเปิดไม้ sell นะครับ filter by type เราเลือก sell นะ เราจะมาพิจารณาเทรนก่อนนะครับ ว่ามันเป็นเทรนขาลงไหมนะครับ โดยการใช้ block condition ตั้งเงื่อนไขดังนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเป็น indicator RSI RSI period ใส่ 14 ไปนะครับ time frame เราเลือกเป็น daily เห็นไหมครับ time frame day time frame ใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้า time frame ใหญ่เนี่ยชี้ว่านะครับตอนนี้ RSI เนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น 40 ใช่ไหมครับ RSI day level down ก็แสดงว่ามันเป็นเทรนขาลงในภาพใหญ่นะครับ ต่อมาในภาพเล็กนะครับ เราใช้ RSI นะครับ Time Frame นะครับ 5 นาทีนะครับ RSI period 14 เช่นเดียวกันนะ มันมีการตัดลงเส้น overbought หรือยังก็คือเส้น 70 หรือยังนั่นเองนะครับ ถ้ามันมีการตัดลงและขณะนั้นนะครับ time frame ชี้เป็นเทรนขาลงนะครับ เราก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ เงื่อนไขทั้งสองต้องเป็นจริง เราใช้บล็อก and จาก controlling block มาใช้งานนะครับ เปิดไม้ sell ขนาด 0.01 ล็อตนะครับ fix volume นะครับ และตำแหน่งที่เราจะตั้ง stop loss นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ดึงมาจาก Market Property แต่เราจะพิจารณาตำแหน่งสูงสุด เมื่อตรวจเช็คย้อนหลังไป 3 แท่งเทียนนั่นเองนะครับ ส่วน Take Profit ใส่ No Take Profit ไว้นะครับ เอา Once per bar มากรองก่อนการเปิดไม้แรกด้วยนะครับ เมื่อเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ EA จะทำการพิจารณาทิศทางของราคา แล้วก็เปิดไม้เพิ่มแบบถี่ๆรัวๆนะครับ โดยใช้ระบบ grid นะครับ มาดูกันนะครับ if trade buy นะครับ ถ้าไม้แรกเปิดไม้ buy if trade buy ก็จะทำงานใช่ไหมครับ for each trade ก็จะส่งข้อมูลการเปิดไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูลนะครับ Block condition รับข้อมูลมาเห็นไหมครับ รับข้อมูลจาก in loop เอามาเปรียบเทียบนะครับ ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าสูงกว่าแสดงว่าเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะสร้างกำไรเพิ่มนะครับ โดยการเปิดไม้เพิ่มนะครับ แล้วก็ปั่นล็อตในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นการปั่นล็อตในลักษณะที่ปลอดภัยด้วยนะครับ วิธีการปั่นเราจะสร้างระยะ grid แบบถี่ๆขึ้นมานะครับ โดยการใช้ formula สร้าง grid distance คูณ2นะครับ เอาไปใส่ใน No Trade Nearby ฝั่ง buy filter by type เลือก buy นะครับ ใส่ grid distance คูณ 2 ในช่อง range of นะครับ range position เป็น around the price เมื่อระยะ grid ได้ 25 pip ปุ๊บ เราก็ให้มันเปิดไม้ buy ทันทีด้วยขนาด 0.01 ล็อตเป็นแบบ fix volume นั่นเองนะครับ ใส่ no stop loss และ no take profit นะครับ เราจะไม่มีการตั้ง stop loss ตั้ง take profit ในการเปิดไม้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าไม้แรกเปิดเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell ก็จะทำงานเห็นไหมครับ filter by type เราเลือก sell for each trade จะส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ล่าสุด 1 ข้อมูลนะครับ ไปให้ condition ตรวจเช็ค condition จะเช็คทิศทางของราคา โดยการตรวจเช็คว่า candle close candle ID 0 คือราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหม เปิดไม้ sell แล้วราคาต่ำลงนะครับ แสดงว่าเราได้กำไรใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้เพิ่มนี่คือหัวใจของการปั่นล็อตนะครับ วิธีการสร้างระยะ grid ในการเปิดไม้เพิ่มเอา formula นะครับมาสร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 ซึ่งมีขนาดเป็น 2 เท่าของ grid distance นำไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง sell filter by type เลือก sell นะครับนำ grid distance คูณ 2 นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ระยะ grid คือ 25 grid distance คูณ 2 ก็คือ 50 ใส่ในช่อง range of นะครับ range position เลือก around the price มันก็จะแบ่ง 25 บน 25 ล่างนะครับ เมื่อระยะ grid ได้ 25 pip เราก็เปิดไม้ sell ต่อเลยนะครับ ขนาด 0.01 lot no stop loss no take profit นะครับ ระบบก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อระบบมีการเปิดไม้มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้นะครับ มาดูฝั่ง buy ก่อนนะ เราใช้บล็อก check trade count นะครับ check trade count นะ เอามาจาก check trade and order count เราเช็คว่าถ้าตอนนี้นะครับ การเปิดไม้ buy มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้ เราจะให้นะครับบล็อก trailing money loss นะครับ trailing money loss ก็คล้ายๆกับ trailing stop นะครับ แต่เราตั้ง fix stop loss เป็นรูปแบบของเงินนะครับ ตั้งไว้ที่ 10 US ดอลลาร์นะครับ มันก็จะจำกัดการขาดทุนไว้ที่ 10 US ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้ามันวิ่งขึ้นไปยาวๆ เราจะได้กำไรเยอะๆ นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง sell นะครับ เอา check trade count ว่าตอนนี้มีการเปิดไม้ sell มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้หรือยังนะครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้แล้วนะครับ ตัวบล็อก trailing money loss ก็จะทำงานนะครับ filter by type ฝั่ง sell นะ เราก็จะใส่ fix money amount ก็คือ 10 US ดอลลาร์ใส่ค่าคงที่ close money ลงไปนะครับ step amount ก็คือ 1 นะครับ ราคาก็จะวิ่งตาม step ละ 1 US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูการเก็บข้อมูลนะ การเก็บข้อมูลนะครับ เราจะเก็บข้อมูลจาก bucket of close trade ในที่นี้เนี่ยผมเก็บทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell สร้างเป็นตะกร้า ID สีเทานะครับ ผมใช้ข้อมูล history trade ก็คือ 10,000 ข้อมูลนะครับ ย้อนหลังนะ ต่อมานะครับ เอา modify variable มาเชื่อมต่อนะครับ ดึงข้อมูลจาก bucket of trade ตะกร้า ID สีเทานะ เก็บข้อมูล lot ในรูปแบบของ total value นั่นหมายความว่าถ้ามีการเปิดไม้และปิดไม้ไปแล้วนะครับ มันจะรวมขนาดของ lot size ให้เก็บไว้ในตัวแปร total lot นั่นเอง เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราเลือกคุณลักษณะของข้อมูลเป็นเขา มันก็จะเก็บจำนวนของการเปิดไม้ทั้งไม้ buy และไม้ sell ไว้ และเก็บไว้ในตัวแปร total count นั่นเองนะครับ เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปใส่ในคอมเมนต์นะครับ เพื่อให้แสดงข้อมูลบนชาร์ตนะครับ EA name มุมบนขวามือ balance จาก account balance ทศนิยม 2 ตำแหน่ง equity จาก account equity ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ total lot นะครับก็จะดึงข้อมูลจากตัว total lot ก็จะแสดงจำนวนการ lot size นะครับ จะแสดงขนาดของ lot size ทั้งหมดนะครับ ที่เปิดที่ปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ total count ก็จะดึงจากตัวแปร total count นะครับ ก็จะแสดงจำนวนการเปิดไม้ทั้งหมดที่ปิดออเดอร์ไปแล้วนั่นเอง เพราะเราดึงมาจาก bucket of close trade ใช่ไหมครับ กดอัปเดตไปนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ในหน้า on init เราก็จะ modify chart ใช่ไหมครับ ให้ชาร์ตเป็นแบบ candlestick show grid เป็น no show period separator เป็น no นะครับ modify chart color แท่งเทียนขาขึ้นเป็นสีเขียว แท่งเทียนขาลงเป็นสีแดงนะครับ เสร็จแล้วเรา export ออกไปเรามาดูผลการ backtest กันนะครับ ผลจากการทดสอบนะครับตัวอย่างที่ 105 Gold Robot Scalping Double RSI นะครับกับทองคำนะครับ XAU USD Time Frame 5 นาทีนะครับโมเดลที่ใช้ในการทดสอบคือ Everything นะครับ จะเห็นว่านะครับระยะเวลาในการทดสอบเราทดสอบเพียงแค่ 1 เดือนนะครับวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2023 ถึงวันที่ 31 เดือน 1 ปี 2023 นะครับจำนวนการออกไม้ 557 ออเดอร์นะครับ ซึ่งมีกำไรด้วยนะครับก็คือ 6.5% นะครับ Max DD อยู่ที่ 7.82 Relative DD อยู่ที่ 7.82 นะครับ ผู้เรียนนะครับ เรียนมาถึงจุดนี้แล้วมีคำถามสงสัยสามารถส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ ผมจะพยายามไล่ตอบทุกคำถามโดยเฉพาะคำถามจากสมาชิกช่อง YouTube นะครับ ใครต้องการที่จะลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์กับผมนะครับพร้อมรับ EA ประกอบการเรียนนะครับไปทดสอบ Backtest นะครับก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับมี 2 ช่องทางก็คือสมัครสมาชิก GOFX ก็ได้นะครับหรือเอาแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องยืนยันตัวตนก็สมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube นะครับสมัครเสร็จแล้วก็แจ้งให้ผมทราบทาง Line Official Account ก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับพบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ